สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานดิจิตอลแคมป์มัลติมิเตอร์ของ HABOTEST รุ่น HT สองศูนย์หก ดี นะครับให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับพอดีว่าผมเพิ่งจะซื้อมาใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นแคมมิเตอร์นะครับมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็มาดูกันนะครับก็สามารถนะครับวัดกระแสนะครับได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับ เอ ซี ดี ซี เหมือนกันนะครับแล้วก็วัดตัวเก็บประจุนะครับหรือว่า capacitor นะครับวัดตัวต้านทานนะครับแล้วก็วัดสัญญาณต่อเนื่องนะครับพร้อมกับวัดอุณหภูมินะครับเพื่อนๆมาดูด้านในกันนะครับเปิดออกมาเราก็จะเจอกับนะครับเป็นซองใส่กระเป๋าใส่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็อันนี้ก็คือตัวแคมมิเตอร์นะครับของ HABOTEST นะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้ตัวนี้จะเป็นสายวัดอุณหภูมินะครับเพื่อนๆแล้วก็สายสองอันสำหรับใช้งานนะครับคู่มือนะครับการใช้งานก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆมีกระเป๋าใส่ไว้แบบนี้นะครับมาดูตัวเครื่องกันนะครับว่าวัดอะไรได้บ้างแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับก็สายนะครับตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับอันนี้ก็เป็นวัดทั่วไปนะครับที่เราจะใช้งานก็เสียบตรงนี้นะครับเพื่อนๆสีดำนะครับเข้าคอมสีแดงนะครับเข้า input ตรงนี้นะครับโอเคเรามาดูที่หน้าจอนะครับแล้วก็ย่านวัดต่างๆกันนะครับเริ่มด้วยตรงนี้นะครับวัดกระแสนะครับทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับเพื่อนๆปรับมาตรงนี้นะครับสูงสุดหกร้อยแอมป์นะครับหรือว่าหกสิบแอมป์นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็วัด แรงดันนะครับทั้งกระแสตรงและก็กระแสสลับตรงนี้นะครับวัด ย่านความถี่นะครับเพื่อนๆส่วนย่านนี้นะครับก็จะรวมนะครับหลายๆย่านวัดด้วยกันนะครับก็นี่นะครับมีไดโอดนะครับวัดตัวเก็บประจุสัญญาณต่อเนื่องและก็ตัวต้านทานนะครับ ส่วนเราจะเลือกนะครับตรงนี้ แต่ละย่านนะครับเขาก็จะแสดงที่หน้าจอตรงนี้ก็คือย่านวัดโอห์มหรือว่าย่านวัดสัญญาณต่อเนื่องนะครับก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นย่านวัด capacitor หรือว่าตัวเก็บประจุนะครับเพื่อนๆซึ่งมีหน่วยเป็นฟารัดนะครับตัวนี้นาโนนะครับได้ตั้งแต่สิบนาโนถึงร้อยเมกะฟารัดเลยนะครับเพื่อนๆจากรายละเอียดนะครับอ๋อนี่นะครับลืมบอกไปนะครับก็วัดแรงดัน เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ได้ถึงสูงสุดนะครับหกร้อยโวลต์นะครับเพื่อนๆมาดูนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นย่านวัดอุณหภูมินะครับเพื่อนๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะครับอันนี้ก็เปิดไฟนะครับเวลาเราจะใช้ในที่มืดนะครับตัวนี้ หน้าจอก็ได้นะครับผมหรือว่ากดค้างอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เราไม่ใช้ไฟหน้าจอเราก็กดหนึ่งครั้งปิดนะครับเราไม่ใช้ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เราก็กดค้าง ดับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับแคมป์นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับมาดูการใช้งานกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ยากนะครับมาเริ่มจากวัดง่ายๆกันก่อนเลยนะครับนี่เลยนะครับถ้าเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับอย่างเช่นพัดลมนะครับเราก็จะเจอกับตัวนี้อันนี้ก็คือตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับแล้วก็จะมีตัว capacitor นะครับเดี๋ยวผมมาวัดให้เพื่อนๆดูอันแรกนะครับเดี๋ยววัดเทอร์โมฟิวส์กันก่อนนะครับเพื่อนๆว่าดีหรือเสียนะครับก็ขาดหรือไม่ขาดนั่นเองนะครับก็ปรับไปที่ย่านวัด ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกโหมด สัญญาณต่อเนื่องหรือว่าแบบนี้นะครับนี่ที่ขึ้นสัญลักษณ์เหมือน Wi-Fi นะครับเพื่อนๆแล้วก็นำสายนะครับมาสองข้างมาแตะที่ขาของ ฟิวส์นะครับแบบนี้ก็คือใช้งานได้นะครับมีเสียงเตือนรองนะครับ ไม่ขาด เนี่ยนะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆก็มาดูตัว capacitor กันครับเพื่อนๆตัวนี้เป็น capacitor พัดลมนะครับมาดูกันนะครับก็ยังอยู่ที่ย่านตรงนี้นะครับเพียงแต่เราต้องปรับตรงนี้ ไปที่ขึ้นสัญลักษณ์นี่นะครับ เอ็น เอฟ นี่ครับนาโนฟารัดนะครับตัวนี้หน่วยของเขานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าเก็บไว้นานแล้วจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนะครับ เสียแล้วนะครับ ครับตัวตัวนี้นะครับมันเสียแล้วตัวนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับลองวัดดู นี่นะครับ หนึ่งจุดสอง ไมโครฟารัดนะครับตรงกับนี่ตัวที่ใช้ได้นะครับเพื่อนๆมาดูย่านวัดแรงดันนะครับนี่อันนี้แรงดันนะครับสามารถปรับมาย่านวัดแรงดันแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เอ ซี หรือว่า ดี ซี นะครับ นี่นะครับ ดี ซี เดี๋ยวผมจะลองวัดฐานให้เพื่อนๆดูนี่นะครับฐาน สอง เอ นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับฐาน สอง เอ ก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับไม่รู้ว่าวัดได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์แดงบวกดำลบนะครับอ่าได้ หนึ่งจุดหกเจ็ด โวลต์นะครับวัดได้อยู่นะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ฐานใช้งานได้ฐานใหม่ๆนะครับผมแรงดันประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาวัดไฟกระแสสลับนะครับหรือว่าไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์กันนะครับเพื่อนๆก็โดยใช้ตัวนี้นะครับ solar box เพราะว่าที่บ้านผมยังไม่มีไฟฟ้านะครับใช้ตัวนี้แทนนะครับมาดูกันนะครับก็จิ้มได้เลยนะครับไฟกระแสสลับไม่มีขั้วนะครับผมรอสักครู่นะครับกำลังคำนวณอยู่นะครับ ไฟอ่อนมากเลยนะครับได้สองร้อยหกโวลต์เองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณนี้วัดแรงดันไฟก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวัดแอมป์กันนะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมาเพื่อการวัดแอมป์นะครับเพราะว่าจะได้เช็คนะครับระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆมาวัดนะครับกระแสไฟที่ออกจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้าไปอย่างตัว charger กันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับก็ปรับไปที่ย่านวัดแอมป์เลยนะครับผมจะปรับไปที่สูงสุดเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าไฟนะครับที่ออกมากี่แอมป์นะครับเราก็ปรับไปย่านที่สูงสุดของมัลติมิเตอร์ของเราเลยนะครับก็หกร้อยแอมป์นะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับก็เอานำไปคีบนะครับที่สายหนึ่งเส้นนะครับนี่นะครับเพื่อนๆสายตัวนี้จะเป็นสาย บวกนะครับอันนี้สายลบนะครับผมผมก็จะคีบไปที่สายบวกนะครับ แล้วมาดูอ่านค่ากันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้กระแสที่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้อยู่ประมาณ สามจุดห้า แอมป์นะครับตอนนี้นะครับกับแสงแดดช่วงเช้าๆนะครับ แปดเก้าโมงนะครับเพื่อนๆ สามจุดห้า แอมป์โอเคนะครับถามว่าวัดสายนี้ได้ไหมนะครับมาดูวัดสายลบนะครับ วัดสายลบก็ได้นะครับแต่ว่าค่าจะออกเป็นลบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองวัดอุณหภูมิกันนะครับกับนี่นะครับตัววัดอุณหภูมิก็เสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้ เรามาดูอุณหภูมิกันนะครับณเวลานี้เปิดไปที่นี่ ตัวนี้ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ ยี่สิบหก องศานะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับเพื่อนๆ อากาศเย็นนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ แล้วอง มาดูองศาฟาเรนไฮต์กันครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆ ปุ่มนี้ นี่นะครับ ฟาเรนไฮต์นะครับ โอ้ เจ็ดสิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวแล้วก็แนวทางการใช้งานเบื้องต้นดิจิตอลแคมป์มัลติมิเตอร์นะครับของ HABOTEST นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เพราะว่าสายช่างสาย ดี ไอ วาย นะครับควรที่จะมีติดบ้านไว้ใช้งานกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับราคาค่าตัวผมได้มาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนคลิปหน้านั้นผมจะมารีวิวหรือว่ามาซ่อมอะไรให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ